สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ ในตอนที่แล้ว พลังเทวะของพระรามและพระลักษณ์ได้เป็นที่ประจักษ์เป็นครั้งแรก แต่ภารกิจของพวกเขายังไม่จบสิ้น พระฤาษีวิศวามิตรได้นำทางเจ้าชายทั้งสอง สู่การเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่จะนำพวกเขาไปพบกับโชคชะตาและความรัก ส่วนที่ 1 นครแห่งการประลอง หลังจากชัยชนะครั้งแรกของพระรามและพระลักษณ์สิ้นสุดครั้งนี้ บรรยากาศแห่งความตึงเครียดก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นความสงบอีกครั้ง แต่แทนที่จะเดินทางกลับสู่กรุงอโยธยา พระฤาษีวิศวามิตรได้นำทางเจ้าชายทั้งสอง มุ่งหน้าต่อไปยังนครที่ยิ่งใหญ่และงดงามอีกแห่งหนึ่ง นามว่ากรุงมิถิลา การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การเดินทางเพื่อไปรบพุ่งกับอสูร แต่เป็นการเดินทางเพื่อเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์สำคัญที่จะลิขิตชะตาชีวิตของพระรามไปตลอดกาล กรุงมิถิลาในยามนั้น คือนครแห่งความสงบสุขและความอุดมสมบูรณ์ ปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม นามว่าท้าวชนก บ้านเมืองเต็มไปด้วยความร่มเย็น ผู้คนมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อพระฤาษีวิศวามิตรเดินทางมาถึงพร้อมกับราชกุมารรูปงามทั้งสองพระองค์ ท้าวชนกก็ทรงให้การต้อนรับอย่างสมพระเกียรติยิ่ง บรรยากาศทั่วทั้งเมืองกำลังคึกคักเป็นพิเศษ พร้อมในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จะมีพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกรุงมิถิลา นั่นคือพิธียกมหาธนู เพื่อเฟ้นหาคู่ครองกับพระธิดาองค์เดียวของท้าวชนก บททดสอบครั้งใหม่ของพระรามในครั้งนี้ ไม่ได้วัดกันที่คมดาบหรือความเร็วของลูกศร แต่วัดกันด้วยพละกำลังและบุญบารมีที่แท้จริง เพราะสิ่งที่เหล่าเจ้าชายจากทั่วทุกสารทิศจะต้องเผชิญมหาธนูศักดิ์สิทธิ์ นามว่าโมลี อาวุธแห่งทวยเทพที่ยังไม่เคยมีมนุษย์ หรือแม้แต่เทวดาองค์ใดสามารถยกมันขึ้นได้แม้แต่คนเดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งในมหากาพย์รามเกียรติ์ ส่วนที่ 2 เดิมพันแห่งโชคชะตา ก่อนที่การประลองจะเริ่มต้นขึ้น เราคงต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกับสองสิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวในตอนนี้เสียก่อน สิ่งแรกคือมหาธนูโมลี และอีกสิ่งหนึ่งคือเจ้าหญิงผู้เป็นเดิมพันในการประลองครั้งนี้ นางสีดา มหาธนูโมลีนั้นหาใช่ศาสตราวุธธรรมดาไม่ แต่มันคือคันศรศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พระอิศวรเคยใช้ในการปราบอสูรตนหนึ่ง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ พระองค์ก็ได้ประทานมหาธนูนี้ให้แก่บรรพบุรุษของท้าวชนก เพื่อเป็นของคู่บ้านคู่เมืองสืบต่อไป คันศรนี้ถูกสร้างขึ้นจากแก่นสารแห่งจักรวาล มีน้ำหนักมหาศาล และเปี่ยมด้วยอำนาจเทวะที่สถิตอยู่ภายใน ว่ากันว่าตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา มีกษัตริย์และเจ้าชายผู้เก่งกาจมากมายจากทั่วทุกแคว้น พยายามเดินทางมาเพื่อขอยกคันศรนี้ แต่ก็ไม่มีผู้ใดเลย แม้แต่คนเดียวที่จะสามารถทำให้มันขยับเขยื้อนได้ แม้แต่น้อย มันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจอันสูงสุด ที่รอคอยผู้มีบุญญาธิการที่แท้จริงมาครอบครอง ส่วนนางสีดา พระธิดาของท้าวชนกนั้น ก็มีชาติกำเนิดที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน นางไม่ได้ประสูติจากครรภ์ของพระมเหสี แต่ท้าวชนกได้พบเจอพระนางในขณะที่กำลังประกอบพิธีแรกนาขวัญ เมื่อพระองค์ไถผาลงไปบนพื้นดิน ก็ได้พบทารกหญิงน้อย นอนอยู่ในผอบทองคำใต้รอยไถนั้น พระนางจึงมีพระนามว่าสีดา ซึ่งแปลว่ารอยไถนั่นเอง นางสีดาเจริญวัยขึ้นมา เป็นสตรีที่งดงามที่สุดในสามโลก รูปโฉมของนางราวกับนางอัปสรที่จุติลงมาเกิด ทั้งยังมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและคุณธรรม ด้วยเหตุนี้ท้าวชนกจึงตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า ผู้เดียวที่คู่ควรกับธิดาแห่งผืนปฐพีของพระองค์ได้ จะต้องเป็นผู้ที่สามารถยกมหาธนูแห่งสวงสวรรค์นี้ขึ้นได้เท่านั้น ส่วนที่ 3 เมื่อชะตาต้องใจ ในระหว่างที่รอให้วันประลองมาถึง พระรามและพระลักษณ์ก็ได้พักอยู่ในพระราชวังในฐานะแขกคนสำคัญของท้าวชนก วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายทั้งสองกำลังเดินชมความงดงามของเมืองมิถิลา พร้อมกับพระฤาษีวิศวามิตร โชคชะตาก็ได้ขีดเส้นให้เหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนั่นเอง ที่ระเบียงชั้นบนของปราสาทฝั่งตรงข้าม นางสีดาพร้อมด้วยเหล่านางกำนัลกำลังออกมาชมสวนดอกไม้เช่นกัน และในวินาทีนั้นเอง สายพระเนตรของพระรามได้เหลือบไปเห็นสตรีนางหนึ่งที่งดงามที่สุดเท่าที่พระองค์เคยพบเจอในชีวิต และในจังหวะเดียวกัน สายตาของนางสีดาก็มองลงมาเห็นบุรุษหนุ่มผู้มีท่วงท่างดงาม องอาจ ราวกับเทพบุตรเดินดิน สองสายตาได้ประสานกัน และในชั่วพริบตานั้นเอง โลกทั้งใบของคนทั้งสองก็พลันหยุดนิ่งลง เสียงจอแจของผู้คนในเมืองเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของคนสองคนที่เต้นระรัว พระรามรู้สึกราวกับต้องมนต์สะกด ความงามของนางสีดาทำให้พระองค์ลืมเลือนทุกสิ่งทุกอย่างไปชั่วขณะ ในพระทัยร่ำร้องว่าสตรีผู้นี้คือใครกัน เหตุใดจึงทำให้จิตใจของพระองค์สั่นไหวได้ถึงเพียงนี้ ในขณะที่นางสีดาเองก็มีใบหน้าที่แดงระเรื่อ หัวใจของนางเต้นไม่เป็นสัม ไม่เคยมีบุรุษใดทำให้หัวใจของนางหวั่นไหวได้เช่นนี้มาก่อน มันคือความรู้สึกที่ราวกับว่าทั้งสองได้เคยพบเจอกันมาก่อนในชาติภพใดภพหนึ่ง แม้จะเป็นเพียงชั่วครู่สั้นๆ ก่อนที่ทั้งสองจะละสายตาจากกัน แต่มันก็ได้จุดประกายความรักและความผูกพันลึกซึ้งขึ้นในใจของทั้งสองพระองค์แล้ว บัดนี้การประลองยกมหาธนูโมลี ไม่ใช่เป็นเพียงการพิสูจน์ความแข็งแกร่งอีกต่อไป แต่สำหรับพระรามแล้ว มันคือการต่อสู้เพื่อหัวใจของนางอันเป็นที่รัก ส่วนที่ 4 มหาสมาคมแห่งราชัน เมื่อวันแห่งการประลองมาถึง บรรยากาศทั่วทั้งกรุงมิถิลาก็เต็มไปด้วยความคึกคักยิ่งกว่าครั้งไหน มณฑลพิธีขนาดใหญ่ถูกจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติ ณ ใจกลางพระนคร เหล่ากษัตริย์ เจ้าชาย และยอดนักรบผู้มีชื่อเสียงจากทั่วทุกแคว้น ต่างเดินทางมารวมตัวกันจนแน่นขนาด ทุกพระองค์ล้วนแต่งกายด้วยเครื่องทรงอันงดงาม แสดงถึงอำนาจและบารมีของตน แต่ละคนมีสีหน้าที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจ ว่าตนเองนี่แหละคือผู้ที่จะพิชิตมหาธนู และได้ครอบครองหัวใจของเจ้าหญิงแห่งมิถิลา ณ อัฒจันทร์ฝั่งประธาน ท้าวชนกได้ประทับอยู่พร้อมด้วยนางสีดาและเหล่าพระญาติวงศ์ พระพักตร์ของท้าวชนกเต็มไปด้วยความหวัง ในขณะที่ดวงใจของนางสีดานั้นกำลังสั่นระรัว นางเฝ้ามองไปในหมู่เจ้าชายผู้เข้าประลอง สายตาของนางสอดส่ายมองหาบุรุษหนุ่มรูปงามแห่งอโยธยาที่นางได้พบเจอในวันนั้น ในใจก็เฝ้าภาวนาขอให้เขาเป็นผู้ที่โชคชะตาได้เลือกสรรไว้ และแล้วพิธีกรก็ได้ประกาศก้องถึงการมาถึงของสิ่งที่เป็นหัวใจของงานในวันนี้ นั่นคือ มหาธนูโมลี ทหารร่างกำยำหลายสิบนายต้องช่วยกันเข็นราชรถขนาดใหญ่ที่บรรทุกคันศรนั้นออกมายังกลางลานประลอง เสียงเหล็กที่เสียดสีกับพื้นหินดังกึกก้อง แสดงให้เห็นถึงน้ำหนักอันมหาศาลอย่างชัดเจน คันศรสีดำสนิทขนาดมหึมาถูกนำมาวางลงบนแท่นบูชา มันดูเก่าแก่ ทรงพลัง และแผ่รัศมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ออกมาจนทุกคนรู้สึกได้ บัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว กฎกติกาได้ถูกประกาศขึ้นอย่างชัดเจน การประลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายร้อยปีได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ส่วนที่ 5 เมื่อผู้กล้าสิ้นท่า การประลองเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางเสียงโห่ร้องของผู้คน เจ้าชายองค์แรก ผู้มีร่างกายกำยำดุจช้างสาร ได้ก้าวออกมาด้วยความมั่นใจ เขาก้มลงคำนับและเดินตรงไปยังคันศร ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี พยายามที่จะยกมันขึ้น แต่ทว่าคันศรศักดิ์สิทธิ์กลับนิ่งสนิทไม่ไหวติ่งแม้แต่น้อย ราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินผืนนั้น เจ้าชายพยายามอยู่หลายครั้งจนใบหน้าแดงก่ำแต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้และเดินกลับไปนั่งที่ด้วยความอับอาย จากนั้นยอดนักรบคนที่สองคนที่สามคนที่10ก็ได้ทยอยกันออกมาแสดงพลังของตน แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ผู้ผ่านศึกมาโชกโชน หรือเจ้าชายหนุ่มผู้มีพละกำลังอันเลื่องชื่อ ก็ไม่มีใครเลยสักคนที่จะสามารถทำให้มหาธนูโมลีขยับเขยื้อนได้ เสียงโห่ร้องที่เคยดังกึกก้องในตอนแรก ค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นเสียงพึมพำแห่งความผิดหวัง และในที่สุดก็กลายเป็นความเงียบงันที่น่าอึดอัด ความหวังบนใบหน้าของท้าวชนกค่อยๆ จางหายไป กลายเป็นความกังวลและความเศร้าใจ หรือว่าสัตย์ปฏิญาณของพระองค์จะทำให้พระธิดาต้องครองตัวเป็นโสดไปตลอดกาล เหล่าผู้กล้าจากทั่วแผ่นดินต่างพ่ายแพ้ให้กับอาวุธแห่งเทพจนหมดสิ้น บรรยากาศในลานประลองเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีใครกล้าที่จะก้าวออกไปลองอีกต่อไป ดูเหมือนว่าการประลองในครั้งนี้คงจะต้องจบลงด้วยความล้มเหลว และจะไม่มีผู้ใดเลยที่คู่ควรกับนางสีดาธิดาแห่งกรุงมิถิลา ส่วนที่ 6 บุรุษหนุ่มแห่งอโยธยา ในขณะที่ทุกคนกำลังจะยอมรับความพ่ายแพ้ และท้าวชนกกำลังจะประกาศยุติการประลองมันเอง พระฤาษีวิศวามิตรก็ได้หันไปพยักหน้ากับพระรามอย่างสงบ เป็นสัญญาณว่าบัดนี้ได้ถึงเวลาของพระองค์แล้ว พระรามจึงค่อยๆลุกขึ้นจากที่นั่ง และก้าวเดินออกไปยังกลางลานประลองอย่างมั่นคง ท่ามกลางสายตานับหมื่นคู่ที่จับจ้องมาที่พระองค์เป็นตาเดียว ทันทีที่พระรามปรากฏตัวขึ้น เสียงพึมพำก็ดังขึ้นอีกครั้ง เหล่ากษัตริย์และเจ้าชายที่ล้มเหลวมาก่อนหน้านี้ ต่างมองมาที่พระองค์ด้วยสายตาที่เคลือบแคลงสงสัย เจ้าชายหนุ่มที่ดูบอบบางเช่นนี้ จะทำในสิ่งที่พวกเราทำไม่ได้เชียวหรือ พวกเขาคิดในใจ แต่สำหรับนางสีดาแล้วนั้น หัวใจของนางกลับพองโตขึ้นมาด้วยความหวังอีกครั้ง นางจ้องมองพระรามไม่วางตา พร้อมกับภาวนาต่อทวยเทพในใจ พระรามไม่ได้แสดงท่าทีโอ้อวดหรือรีบร้อน พระองค์เดินไปหยุดอยู่เบื้องหน้ามหาธนูโมลี ก้มลงทำความเคารพต่อคันศรศักดิ์สิทธิ์นั้นอย่างนอบน้อม จากนั้นจึงหันไปทำความเคารพพระฤาษีวิศวามิตรผู้เป็นอาจารย์ ท่าทีที่สง่างามและเปี่ยมด้วยความเคารพของพระองค์ สร้างความประทับใจให้แก่ท้าวชนกและทุกคนในที่นั้นเป็นอย่างยิ่ง แล้วพระองค์ก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับบทพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระองค์ยื่นพระหัตถ์ขวาออกไป สัมผัสกับคันศรที่เย็นเฉียบและเปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นอย่างแผ่วเบา ในวินาทีนั้นเอง ทั่วทั้งลานประลองก็พลันเงียบสงัดลงอีกครั้ง ทุกชีวิตต่างกลั้นหายใจเพื่อรอคอยวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วนที่ 7 ปาฏิหาริย์กลางลานประลอง ทั่วทั้งลานประลองตกอยู่ในความเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องไปยังร่างของเจ้าชายหนุ่มแห่งอโยธยาเป็นจุดเดียว พระรามค่อยๆย่อพระวรกายลง ใช้พระหัตถ์ขวาสอดเข้าไปใต้มหาธนูโมลีที่นอนนิ่งอยู่บนแท่นบูชา จากนั้นพระองค์ก็ทรงรวบรวมกำลังและยกมันขึ้นมาอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับทุกคนจนแทบหยุดหายใจ มหาธนูที่เหล่าราชันผู้ทรงพลังนับร้อยไม่สามารถแม้แต่จะขยับเขยื้อนได้ บัดนี้กลับถูกยกขึ้นมาอย่างง่ายดายโดยเจ้าชายหนุ่มเพียงคนเดียว ราวกับว่ามันเป็นเพียงกิ่งไม้แห้งๆกิ่งหนึ่งเท่านั้น เสียงฮือฮาดังขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เหล่ากษัตริย์และเจ้าชายที่เคยล้มเหลวมาก่อนหน้านี้ ต่างเบิกตาโพลงด้วยความไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง บางองค์ถึงกับลุกขึ้นยืนเพื่อมองให้เห็นชัดๆ ท้าวชนกทรงตะลึงงันไปชั่วขณะ ก่อนที่ความยินดีจะถาโถมเข้ามาในพระทัยจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และบนอัฒจันทร์ฝั่งราชวงศ์นั้น นางสีดากำลังหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปีติยินดี หัวใจของนางพองโตด้วยความรักและความหวังที่บัดนี้ได้กลายเป็นความจริงแล้ว พระรามทรงชูมหาธนูขึ้นเหนือพระเศียรอย่างสง่างาม แสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงพละกำลังอันน่าอัศจรรย์ของพระองค์ มันไม่ใช่พละกำลังของมนุษย์ธรรมดา แต่เป็นพลังแห่งองค์อวตารที่สถิตอยู่ในร่างของพระองค์โดยแท้จริง พระฤาษีวิศวามิตรยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ ในที่สุดแสงแห่งธรรมะก็ได้แสดงอานุภาพให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ณ กลางลานประลองแห่งกรุงมิถิลา ส่วนที่ 8 เสียงสนั่นลั่นไตรภพ การยกมหาธนูขึ้นได้นั้น ถือว่าการทำตามเงื่อนไข และเป็นผู้ชนะโดยสมบูรณ์แล้ว แต่ดูเหมือนว่าพระรามจะยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เมื่อพระองค์ทรงยกคันศรขึ้นมาได้แล้ว ลำดับต่อไปก็คือการขึ้นสาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเช่นกัน พระองค์ทรงใช้พระบาทข้างหนึ่ง ยันปลายคันธนูด้านล่างเอาไว้กับพื้น จากนั้นจึงใช้พระหัตถ์อีกข้าง จับปลายคันธนูอีกด้าน แล้วโค้งงอมันลงมา เพื่อเตรียมจะพาดสายธนู ในขณะที่พระองค์ออกแรงดึงนั่นเอง พลังอันมหาศาลของพระรามก็ได้ส่งผ่านเข้าไปยังแก่นกลางของมหาธนูศักดิ์สิทธิ์ คันศรที่เคยแข็งแกร่งดุจภูผา บัดนี้กลับโค้งงอลงเรื่อยๆ ในพระหัตถ์ของพระองค์ และในวินาทีที่พระองค์ออกแรงดึงมากที่สุด เพื่อจะพาดสายธนู ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น มหาธนูโมลีที่แข็งแกร่งเกินกว่าใครจะจินตนาการได้นั้น ทนทานต่อพลังแห่งองค์อวตารไม่ไหว มันได้หักสะบั้นลงเป็นสองท่อนคาพระหัตถ์ของพระราม ทันใดนั้นเองก็บังเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องกัมปนาทราวกับเสียงอสนีบาตฟาดลงมานับร้อยครั้ง เสียงนั้นดังไปไกลจนสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสามโลก แผ่นดินเกิดการสั่นไหวราวกับจะแยกออกจากกัน เหล่ากษัตริย์และผู้คนในที่นั้นต่างตกใจจนต้องทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าชายหนุ่มผู้นี้จะไม่เพียงแค่ยกคันศรได้ แต่ยังทรงมีพลังมหาศาลถึงขนาดสามารถหักอาวุธขององค์พระอิศวรลงได้ เมื่อเสียงได้สงบลง ทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเคารพและความยำเกรงอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่ 9 พวงมาลัยแห่งรัก หลังจากความตกตะลึงผ่านพ้นไป ความเงียบก็ได้ถูกทำลายลงด้วยเสียงโห่ร้องแซ่ซ้องสรรเสริญที่ดังกระหึ่มขึ้นมาจากทั่วทุกทิศทาง ท้าวชนกทรงดีพระทัยอย่างยิ่งยวดจนไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ พระองค์ได้พบแล้วผู้ที่คู่ควรกับพระธิดาและบัลลังก์แห่งกรุงมิถิลาอย่างแท้จริง พระองค์ได้เสด็จลงจากอัฒจันทร์และประกาศก้องให้ทุกคนได้ทราบว่า บัดนี้ผู้ชนะในการประลองคือพระราม เจ้าชายแห่งกรุงอโยธยาโดยสมบูรณ์ เหล่ากษัตริย์และเจ้าชายที่พ่ายแพ้ต่างยอมรับในผลการตัดสินโดยดุษฎี ไม่มีใครกล้าทักท้วงหรือรู้สึกอับอายอีกต่อไป เพราะสิ่งที่พวกเขาได้เห็นนั้นคือพลังแห่งเทพที่แท้จริง และพวกเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พ่ายแพ้ให้แก่วีรบุรุษเช่นนี้ และแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง นางสีดาได้เสด็จลงมาจากที่ประทับอย่างช้าๆ พระพักตร์ของพระนางเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่งดงามที่สุด ในพระหัตถ์ของพระนางถือพวงมาลัยดอกไม้สดที่ร้อยไว้อย่างวิจิตรบรรจง พระนางเดินตรงมาหยุดอยู่เบื้องหน้าของพระราม ก่อนจะบรรจงสวมพวงมาลัยแห่งชัยชนะนั้นลงบนพระศอของพระองค์ สองสายตาได้ประสานกันอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่การมองจากระยะไกลอีกต่อไป แต่เป็นการมองในระยะใกล้ที่เต็มไปด้วยความรัก ความชื่นชม และคำมั่นสัญญาที่ไม่ได้เอื้อนเอ่ยออกมาเป็นคำพูด รักแรกพบที่เริ่มต้นจากชะตาฟ้าลิขิต บัดนี้ได้รับการยืนยันแล้วด้วยการกระทำอันยิ่งใหญ่ของพระราม เสียงชัยโยโหร้อง แสดงความยินดีดังก้องไปทั่วทั้งกรุงมิถิลา เป็นการเฉลิมฉลองให้กับคู่บุญบารมีที่ได้กำเนิดขึ้นแล้วในวันนั้น ส่วนที่ 10 สัญญาก่อนพายุจะมา ชัยชนะและความรักของพระรามและนางสีดา ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ที่ถูกเล่าขานไปทั่วถึงกรุงมิถิลาในชั่วข้ามคืน ท้าวชนกทรงมีความสุขอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ได้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ติดต่อกันนานหลายวัน และได้ส่งราชทูตที่เร็วที่สุด เดินทางไปยังกรุงอโยธยา เพื่อแจ้งข่าวอันเป็นมงคลนี้ และกราบทูลเชิญท้าวทศรถให้เสด็จมาร่วมพิธีอภิเษกสมรสของพระรามและนางสีดา เมื่อข่าวนี้เดินทางไปถึงกรุงอโยธยา ท้าวทศรถและพระมเหสีทั้งสามก็ทรงดีพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ความเก่งกล้าและความดีงามของพระโอรสองค์โตได้สร้างชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่อาณาจักร ท้าวทศรถจึงได้นำขบวนเสด็จที่ยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยพระพรตพระสัตรุดและเหล่าข้าราชบริพารเดินทางมายังกรุงมิถิลาในทันที การพบกันของสองกษัตริย์ผู้ทรงธรรมเป็นภาพที่น่าประทับใจยิ่ง และพิธีอภิเษกสมรสก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดเท่าที่เคยมีมา พระรามและนางสีดาในเครื่องทรงบ่าวสาวที่งดงามราวกับเทพบุตรและเทพธิดา ได้เข้าพิธีสาบานรักต่อหน้ากองไฟศักดิ์สิทธิ์และเหล่าทวยเทพ เป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างสมบูรณ์ ความสุขและความรักอบอวลไปทั่วทั้งพระนคร ดูราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ดำเนินมาถึงจุดจบที่สวยงามที่สุดแล้ว วีรบุรุษได้พิสูจน์ตนเองและได้พบกับรักแท้ แต่ใครเลยจะรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริงที่กำลังจะมาถึง เส้นด้ายแห่งโชคชะตาที่ถูกถักทอขึ้นด้วยความรักในวันนี้กำลังจะถูกทดสอบด้วยเส้นด้ายแห่งหน้าที่และคำสัญญาในอดีตที่ถูกลืมเลือนไป ความสุขที่สมบูรณ์พร้อมนี้จะคงอยู่ตลอดไปได้หรือไม่ และคำสัญญาที่ท้าวทศรถเคยให้ไว้แก่พระมเหสีองค์หนึ่ง จะกลับมาทวงถามอะไรจากชีวิตของพระรามและนางสีดาสำหรับวันนี้เรื่องราวที่สาบสูญก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปของอีกหนึ่งบทแล้ว แต่พายุแห่งโชคชะตาลูกใหญ่กำลังตั้งเค้าอยู่ไม่ไกล พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ